ส่งใจให้นะแก เข้าใจเลย ฉันเคยดูแลยาย ขนาดแค่คนเดียวยังเหนื่อยเลย แล้วลุงที่แกต้องไปช่วยพิมพ์งานล่ะ
โหโคตรมนุษย์ลุงอะแกรู้ปะ มาหาคนไปทำงานไม่พูดเรื่องเงินสักคำ ยังดีนะที่ฉันรักษาสิทธิ์ก็เลยถามแกไปอะถ้าไม่งั้นนะฉันมีหวังโดนใช้งานฟรีๆแล้วก็เนียนบอกว่าให้ประสบการณ์เป็นค่าตอบแทนอีกอะ
ลุงเขาชื่ออะไรอะ
เห็นบอกว่าชื่อนกแต่ว่าใช้นามปากกาไร้ลังอะไรสักอย่าง ชื่อโคตรเชยเลย จะทำอะไรอะ
ไร้รังนกชนก นักเขียนช่วงตื่นรู้ของนักศึกษา บก.หนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัยสี่ปีซ้อน มีผลงานเขียนเรื่องสั้น บทวิจารณ์การเมือง เคยได้เข้าชิงรางวัลซีไรต์สาขาเรื่องสั้น รางวัลนกพิราบ รางวัลนักเขียนหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง ไม่ธรรมดาเลยนะแก
แต่งเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าบ้างก็ไม่รู้ วันนี้ที่ฉันไปเจอตัวจริงมานะดูไม่มีราศีเลยอะแกเหมือนพวกตกยุคมากกว่า
ที่ฉัน search ดูเขาบอกว่านักเขียนปกติได้บทความละสามพันแต่ลุงนี่ได้ตั้งห้าพันเลยนะ นี่มันระดับจานนิธิเลยนะแก
นี่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีดิฉันจะได้ซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วก็อัพจอคอมไปด้วยเลย
ไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวทักไปใหม่นะ บ๊ายบาย ยังไงวะแกที่แกโพสต์อะชอบนักนะบอกว่าเป็นเด็กไม่เข้าใจเก่งจริงก็อธิบายให้ได้ดิ ลุงนั่นอาการหนักมากเลยเหรอ
ฉันเนี่ยอยากจะบ้าตาย พูดแต่ละอย่างคิดแต่ละอย่างทำเหมือนแบบความคิดของตัวเองเนี่ยมันเจ๋งมากอะ educate เก่ง สอนเก่ง ต้องแจ้งให้ทราบ
เอ้าแต่มันก็เป็นคอลัมน์ตอบคำถามปะแก มันก็ต้องโชว์แนวคิดอะไรอย่างงี้ปะ มันอาจจะเป็นจุดขายของเขาก็ได้นะ
โห นี่ ถ้าความคิดมีปัญหาขนาดเนี้ย เราจะปล่อยให้คนแบบนี้ชี้นำสังคมจริงๆเหรอ
ถ้ามันมีปัญหามากก็แค่พิมพ์พิมพ์ไป ไม่ต้องออกความเห็น รับเงินมาจบจบวินวินไง